แพลตฟอร์มจัดเก็บค่าธรรมเนียมขนขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล และนำข้อมูลประมวลผลจัดพิมพ์บนรูปแบบจดหมาย พร้อมจัดส่งไปรษณีย์ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท ทำไมต้องใช้บริการกับเรา บริษัท จูปิเตอร์ เทค จำกัด สนับสนุนการให้บริการกับอปท จัดเก็บค่าธรรมเนียมขนขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูลนำรายได้พัฒนาประเทศ หนึ่ง ความเชี่ยวชาญ มีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาแพลตฟอร์มบนระบบออนไลน์ สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ต และตั้งอยู่ภายใต้หลักการรวมศูนย์ข้อมูล พร้อมการบูรณางานกันของทุกส่วนงาน และนำข้อมูลประมวลผลจัดพิมพ์บนรูปแบบจดหมาย พร้อมจัดส่งไปรษณีย์โดยทีมงานพัฒนามีประสบการณ์มากกว่า สี่ ปี สอง เป้าหมายของเรา เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของอปททุกแห่ง สาม ประโยชน์ที่อปทจะได้รับ สะดวก ลดค่าใช้จ่าย ข้อมูลปลอดภัย จัดเก็บค่าธรรมเนียมได้จริง ลดการทุจริตสร้างภาพลักษณ์ให้กับอปท การทำงานแบบเดิมของท่าน ทำงานหลายขั้นตอน เสียเวลาทำงาน เปลืองค่าใช้จ่าย เกิดความเสี่ยง การใช้บริการกับเรา ได้ผู้เชี่ยวชาญการทำงาน สะดวก ตรวจสอบงานได้ บริการจุดเดียว One Stop Service ความพร้อมด้านงานพัฒนาแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์ม ไทก้า แพลตฟอร์มจัดเก็บค่าธรรมเนียมขนขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล และนำข้อมูลประมวลผลจัดพิมพ์บนรูปแบบจดหมาย พร้อมจัดส่งไปรษณีย์ จุดเด่นของแพลตฟอร์มไทก้า สามารถตั้งหนี้จัดเก็บประจำปี สามารถตั้งค่าโซนการจัดเก็บเช่นชุมชนหมู่บ้าน สามารถออกใบแจ้งหนี้ผ่านช่องทาง Bill Payment ของธนาคารกรุงไทย ระบบจะต้องมีการแจ้งเตือนเจ้าหน้าที่โดยอัตโนมัติ ในกรณีที่มีการชำระเงิน สามารถออกใบเสร็จรับเงิน หรือยกเลิกใบเสร็จได้ทันที สามารถดูประวัติการใช้งานระบบ มีระบบหน้าแดชบอร์ดรวมที่แสดงจำนวนผู้อยู่ในข่ายจำนวนใบแจ้งจำนวนใบเสร็จ ความพร้อมด้านการผลิตงานพิมพ์ดิจิตอล ด้านการผลิตจดหมายในรูปแบบซองและ sealer เราพิมพ์งานได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ฉบับต่อวัน รูปแบบจดหมายทันสมัยสวยงามใส่ คิว อาร์ Code และโฆษณาได้ มีระบบความปลอดภัยของข้อมูลสูงสุด ประเภทงาน sealer งานใบแจ้งหนี้ ออกแบบโลโก้ได้ตามต้องการ มี payment อำนวยความสะดวกประชาชน ประเภทงานบรรจุซองงานใบเสร็จรับเงิน ภาพใบเสร็จบรรจุลงซองหน้าต่าง พร้อมกับสติกเกอร์แสดงสถานะ ประเภทงานบรรจุซองงานใบเสร็จรับเงิน พิมพ์ใบเสร็จบรรจุลงซองหน้าต่าง พร้อมกับสติกเกอร์แสดงสถานะ ประเภทงาน ป้ายแสดงสถานะข้อมูล แบบออนไลน์ หนึ่ง ซี อาร์ เอ็ม ระบบจัดเก็บข้อมูล สอง Authent การยืนยันตัวตนชำระค่าบริการ สาม e-receipt ใบเสร็จรับเงิน สี่ e-reward ลุ้นรับรางวัล หนึ่ง ออกแบบด้วยโปรแกรม Security สอง ออกแบบบนอัตลักษณ์ของลูกค้า สาม คิว อาร์ Code Facebook ไลน์ แอด สี่ บรรจุ คิว อาร์ Code แบบแปรเปลี่ยนข้อมูลไม่ซ้ำกัน สามารถประสานงานมายังทีมงานเราวันนี้ บริษัท jupiter tech จำกัด เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สามารถสแกน add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้แล้ววันนี้ อปทที่ใช้บริการกับเรา บริษัท jupiter tech จำกัด ยินดีให้บริการ